เคยมองกราฟการเงินแล้วรู้สึกไหมครับว่าไอ้เส้นหยึกๆหยักๆที่เห็นเนี่ยมันกำลังพยายามจะบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า เอาละครับ วันนี้เราจะมาหัดอ่านภาษาลับที่ซ่อนอยู่ในกราฟพวกนี้กัน โอเคครับ เนื้อหาของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่เอ่อพื้นฐานสุดๆเลย คือการดูแท่งเทียนแค่แท่งเดียวนี่แหละ แล้วค่อยๆไต่ระดับไปจนถึงการอ่านเรื่องราวที่มันซับซ้อนขึ้นของตลาด ไปกันทีละสเต็ปเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรก ภาษาลับของกราฟ จากเส้นธรรมดาธรรมดา ไปสู่เรื่องราวที่มันลึกซึ้งกว่านั้น คือกราฟส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยก็คือกราฟเส้นใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าจริง ๆ แล้วมันซ่อนข้อมูลที่สำคัญมากๆเอาไว้เลยนะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราพลาดอะไรไป ลองดู สอง กราฟนี้เทียบกันสิครับ กราฟแบบไหนที่มันเล่าเรื่องได้ครบถ้วนกว่ากัน กราฟเส้นทางซ้ายเนี่ยมันก็จะบอกเราแค่ว่า โอเค วันนี้ราคาปิดที่ตรงนี้นะ จบ แต่กราฟแท่งเทียนขวามือสิครับ โอ้โห มันเล่าเรื่องให้เราฟังทั้งหมดเลยนะ ว่าระหว่างวันเนี่ย ใครชนะ ใครแพ้ แล้วการต่อสู้มันดุเดือดแค่ คือความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ในแท่งเทียนแค่แท่งเดียวเนี่ยนะ มันอัดข้อมูลสำคัญไว้ถึง สี่ อย่าง คือมีทั้งราคาเปิด ราคาสูงสุด ต่ำสุด แล้วก็ราคาปิด ข้อมูลทั้ง สี่ อย่างนี้แหละครับ พอมารวมกันปุ๊บ มันกลายเป็นภาพสะท้อนอารมณ์ของตลาดในช่วงเวลานั้นๆ ได้เลย มันทรงพลังกว่ากราฟเส้นเยอะเลยค่ะ แล้วจะบอกว่าเทคนิคนี้ไม่ใช่ของใหม่เลยนะครับเนี่ย มันมีที่มาที่ไปย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ สิบแปด เลยทีเดียว คือคนคิดค้นเนี่ยเป็นพ่อค้าข้าวชาวญี่ปุ่นชื่อมุเนะฮิสะฮอมมะ เขาไม่ได้ดูแค่ราคานะครับ แต่เขาพยายามทำความเข้าใจจิตวิทยาของคนในตลาดด้วย หลักการที่เขาคิดค้นเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อนเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังใช้กันทั่วโลกเลยครับ สุดยอดจริง ๆ เอาล่ะครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่ สอง กันครับ เราจะมาชำแหละแท่งเทียนหนึ่งแท่งดูข้างในกันเลย ว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง และมันบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ในตลาดได้ยังไง ครับ อยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปทรงทางเรขาคณิตนะ แต่มันคือเหมือนกับเป็น scoreboard ของการต่อสู้ครับ เป็นการชักเย่อกันระหว่างฝั่งซื้อ หรือที่เขาเรียกกันว่ากระทิง กับฝั่งขายหรือหมีนั่นเอง เรื่องราวของแท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยมันเริ่มจากราคาเปิดครับ นี่คือจุดสตาร์ทของการต่อสู้ระหว่างวัน ฝั่งซื้อก็จะพยายามดันราคาขึ้นไปให้สุดๆ ที่ราคาสูงสุด ส่วนฝั่งขายก็จะกดราคาลงมาให้ต่ำที่สุด ทีนี้ไอ้เส้นบางๆ ที่ยื่นออกมาข้างบนข้างล่างที่เราเรียกว่าไส้เทียนนี่แหละครับ มันเหมือนกับเป็นร่องรอยการต่อสู้หรือเป็นแผลเป็นที่บอกเราว่า เฮ้ย การสู้รบมันเคยลามไปไกลถึงตรงนี้นะ แต่สุดท้ายก็ยึดพื้นที่ไว้ไม่ได้ โดนผลักกลับมา แล้วสุดท้ายการต่อสู้ของวันนั้นก็จบลงที่ราคาปิด ซึ่งไอ้เจ้าตัวราคาปิดนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าแท่งเทียนจะออกมาเป็นสีอะไร ง่ายๆเลยครับ ถ้าปิดเป็นสีเขียว ก็แปลว่าราคาปิดมันสูงกว่าราคาเปิด ฝั่งซื้อหรือฝั่งกระทิงชนะไป แต่ถ้าปิดเป็นสีแดง ก็คือราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด รอบนี้ฝั่งขายหรือฝั่งหมีเป็นฝ่ายชนะครับ ชัดเจนมาก เอาละครับ ทีนี้พอเราเข้าใจกายวิภาคของแท่งเทียนแต่ละแท่งแล้ว ก็มาถึงส่วนที่ สาม กันครับ เราจะมาถอดรหัสสัญญาณที่มันทรงพลังมากๆกันดู ว่ารูปแบบสำคัญสำคัญเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรบ้าง จริงๆ รูปแบบมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะโฟกัสกันแค่ สาม รูปแบบหลักๆ ที่ส่งผลกระทบสูงๆ ก็พอครับ คือมี Pin Bar Engulfing หรือรูปแบบกลืนกิน แล้วก็ Inside Bar เป้าหมายคือไม่ใช่ให้ท่องจำนะครับ แต่อยากให้เข้าใจจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่ละรูปแบบมากกว่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ ลองดู pin bar สองแท่งนี้สิครับ ทั้งสองแท่งเนี่ยมีไส้ล่างยาวๆเหมือนกันเลย มันคือสัญญาณว่าฝั่งซื้อเนี่ยพยายามสู้กลับจากการโดนทุบขายอย่างหนัก แต่ดูความแตกต่างสิครับ แท่งซ้ายที่เป็นสีแดงเนี่ยถึงจะสู้กลับ แต่สุดท้ายก็ยังแพ้อยู่ดี เพราะปิดต่ำกว่าราคาเปิด แต่แท่งขวาสิครับ ที่เป็นสีเขียวโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่สู้กลับนะ แต่พลิกกลับมาชนะได้เลย เห็นไหมครับว่ามันเป็นสัญญาณที่แข็งแกร่งกว่ากันเยอะมากๆเลย มาถึงหัวข้อที่ สี่ แล้วครับ และผมจะบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะทำไมตำแหน่งถึงสำคัญ คือต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่า รูปแบบแท่งเทียนสวยๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันก็เหมือนกับคำศัพท์คำหนึ่ง ถ้ามันโผล่มาลอยๆ กลางอากาศ มันก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรมาก แต่ถ้าคำคำเดียวกันนี้ไปอยู่ในประโยคที่ถูกต้อง ในบริบทที่ใช่ โอ้โห ความหมายของมันจะทรงพลังขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วไอ้บริบทที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือระดับราคาสำคัญ หรือที่เรียกว่า key levels นี่แหละครับ คิดง่ายๆว่ามันคือโซนราคาในอดีต ที่เป็นแนวรับเหมือนเป็นพื้นให้ราคาเด้งขึ้น หรือเป็นแนวต้านที่เหมือนเป็นเพดานคอยกดราคาไว้ โซนพวกนี้แหละครับ คือสมรภูมิรบที่สำคัญบนแผนที่ของตลาด ทีนี้ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเจอ pin bar สวยๆ สักอันหนึ่ง แต่มันไปเกิดอยู่กลางๆชาร์ตแบบนี้ กลางทุ่งโล่งที่ไม่มีอะไรเลย ถามว่ามันน่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะ แต่มันมีความหมายจริง ๆ หรือเปล่า อืม ก็อาจจะไม่มีน้ำหนักมากนะครับ เพราะมันไม่มีเหตุผลเชิงกลยุทธ์อะไรเลยที่ตลาดจะต้องกลับตัวตรงนั้น แต่ถ้าเป็น pin bar แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ดันไปเกิดที่แนวต้านสำคัญ ที่เป็นสมรภูมิเก่า ทีนี้ล่ะครับ นี่คือสัญญาณที่ทรงพลังมากๆ เพราะมันกำลังบอกเราว่าที่สมรภูมิรบแห่งนี้ ฝั่งขายได้ออกมาป้องกันพื้นที่ของตัวเองอย่างแข็งแกร่ง และมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของราคาครับ เพราะฉะนั้นจำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยครับ รูปแบบแท่งเทียนที่ไม่มีระดับราคาสำคัญ เป็นเพียงสัญญาณรบกวน แต่รูปแบบที่ระดับราคาสำคัญ คือสัญญาณที่มีความน่าจะเป็นสูง นี่แหละครับ คือหลักการที่สำคัญที่สุดเลย บริบท หรือ context นี่แหละ ที่เปลี่ยนสัญญาณธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่เราเอาไปใช้งานได้จริง โอเคครับ มาถึงส่วนที่ ห้า กันแล้ว คือในตลาดเนี่ย มันไม่ได้มีแค่การสู้รบกันซึ่งซึ่งหน้าเสมอไปนะครับ บางครั้งมันก็มีการวางกับดัก มีภาพลวงตา มีสัญญาณหลอกด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะอ่านเกมพวกนี้ยังไง รูปแบบกับดักสุดคลาสสิกที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ Fakey หรือ False Breakout นี่แหละครับ ลองดูขั้นตอนของมันนะ หนึ่ง คือมันจะเริ่มจากการที่ราคาพักตัวอยู่ในกรอบแคบๆก่อน จากนั้น สอง. ราคามันจะ break หรือทะลุกรอบออกไปทางใดทางหนึ่ง โอ้โห จังหวะนี้แหละครับ ที่จะล่อให้คนส่วนใหญ่รีบกระโดดตามเข้าไป แต่แล้ว สาม. ตลาดกลับตัวอย่างรุนแรง คลิกกลับเข้ามาในกรอบเดิม ดักคนที่ตามเข้าไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลย และผลลัพธ์ก็คือ สี่. ราคาจะพุ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามอย่างรุนแรงเลยครับ นี่คือกับดักที่จงใจสร้างขึ้นมาเลยนะ เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันทำงานร่วมกันยังไง ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะลองเอาหลักการทั้งหมดนี้ ไปอ่านเรื่องราวจากโลกความเป็นจริงกันดูบ้าง จากกราฟระยะยาวจริง ๆ เลยครับ ตัวเลขนี้ครับ สามสิบหกสำหรับคนที่ตามตลาดค่าเงินอยู่จะรู้ดีว่าตัวเลขนี้มันมีความหมายมาก ๆ มันเป็นระดับราคาที่สำคัญสุด ๆ ของคู่เงินดอลลาร์สหรัฐกับเงินบาทไทยมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับ นี่คือกราฟ U S D T H B ในภาพระยะยาวนะครับ จะเห็นเลยว่าโซนราคาแถวๆ สามสิบหก บาทเนี่ย โอ้โห มันทำหน้าที่เป็นเพดานเหล็ก เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งมากๆ มาโดยตลอดเลยครับ กราฟนี้มันบอกอะไรเราบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นการปฏิเสธราคาหลายต่อหลายครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พอราคาขึ้นมาทดสอบโซน สามสิบหก ทีไร ก็โดนทุบกลับลงไปทุกที เกิดเป็นไส้เทียนยาวๆ ด้านบนเต็มไปหมดเลย และล่าสุดเห็นไหมครับ มีการทำ Fakey หรือสัญญาณหลอกในสเกลที่ใหญ่มากๆ คือราคาทะลุ สามสิบหก ขึ้นไปได้แป๊บหนึ่ง ก่อนจะโดนกดกลับลงมาอย่างรุนแรง นี่คือตัวอย่างของหลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ ทั้งการปฏิเสธราคาที่ระดับสำคัญ ทั้งสัญญาณหลอก ทั้งหมดนี้บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ที่โซน สามสิบหก บาทที่ยาวนานกว่าทศวรรษ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะบอกว่า กราฟมันไม่ใช่แค่เส้นหยึกหยักไร้ความหมายนะครับ แต่มันคือภาษาที่บอกเล่าจิตวิทยาของคนในตลาด และเมื่อเราเริ่มที่จะเข้าใจภาษานี้แล้วคำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือ แล้วในตอนนี้ ณ วินาทีนี้ ตลาดกำลังเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังอยู่ ลองไปเปิดกราฟแล้วหาคำตอบกันดูนะครับ